สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จัดให้เหมือนเดิมครับ 1 ตัวเน้น 1 ตัวใส่หนักเทหมดหน้าตักไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากพี่กดหัวใจกดติดตามครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกัน สนใจแนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากตัวหน้าช่องยังไงครับ กดจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์เลยนะครับ ใต้โปรไฟล์จะมีทั้งผลงานให้ชมและทางเข้าครอบครัวบอกอยู่ครับ อยากได้เพิ่มเติม อยากได้เน้นต้องในครอบครัวฟุตบอลการันตีของเราเท่านั้นนะครับ แล้วนี่ครับ1ตัวเน้น 1 ตัวการันตีครับอาจจะไม่มีอะไรมากครับมองที่ศึกฟุตบอลบราซิลซีรีบีกันได้เลยนะครับเป็นคู่ระหว่างของสปอร์ต คลับ เรซิเฟ่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเป็นของซิเอร่าครับก็คู่นี้ครับในเรื่องของผลงานก็ถือว่าดูกระเตื้องด้วยกันทั้งคู่ครับเจ้าบ้าน 5 เกมหลังสุดก็ไร้พ่ายครับผลงานโดยรวมค่อนข้างโดดเด่นขึ้นเลยทีเดียวนะครับส่วนทางฝั่งของซิเอร่าครับ2เกมล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 2 เกมรวดผลงานกำลังโดดเด่นขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับก็บอกเลยว่าเกมนี้ครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับคู่นี้มี head to head ที่พบกันมาเป็นบอลบ้านใครบ้านมัน และกินกันลงยากมากๆครับสู้กันได้มันสุดๆครับแต่ว่าผมมองว่าผลงานโดยรวมแล้วกันนะครับแล้วก็ความสม่ำเสมอบวกกับความโดดเด่นในเรื่องของเกมรุกครับทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างซิเอร่าค่อนข้างดูดีมากกว่าครับเจ้าบ้านอย่างสปอร์ต คลับ เรซิเฟ่เนี่ยนะครับยังค่อนข้างทรงๆครับและในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การจบสกอร์ก็ถือว่ายังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ครับในเกมนี้ต่อให้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองในเรื่องของเงื่อนไขจะดูสวยก็ตามครับแต่ว่ามาตรฐานแล้วยังดูต่ำกว่าเกณฑ์ค่อนข้างเยอะครับเกมนี้ครับเชื่อว่าผู้มาเยือนครับไม่ต้องแบก rate ไม่ต้องแบกราคาลุ้นได้ทั้งสองหน้าเชียร์ผู้มาเยือนอย่างซิเอร่ากันได้เลยครับและอย่าลืมครับอยากได้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นชุดอัลบั้มหรือว่าตลาดสดครับมาพบกันในครอบครัวฟุตบอลการันตีเท่านั้นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ